ชื่อมไปก่อนจะถึงวาระที่เข้ามาน้อมก็มาหาแต่ในยุคไหนสมัยไหนก็ตามทีคุยกันรู้เรื่องจบเลยคุยรู้เรื่องจบเลยตอนนี้คุยกันยังไม่รู้เรื่องจะจบให้ก่อนส่วนหนึ่งจบให้ก่อนส่วนหนึ่งจบให้ก่อนส่วนหนึ่งเป็นฟอสซิล <laughs> แล้วก็ไป แล้วก็อยู่ในสภาพเขตดแดนไม่เ,ษเสษจเฉพาะตัวเองใช้กรรมเฉพาะมันเฉพาะนั้นแหละจิตอะอยากขยายไปไหนไม่ได้เลยเรียกว่าเขตแดนไม่เสษจนีเป็นการใช้กรรมเฉพาะตน,นเฉพาะจิตแล้วเขตดแดนไม่เสร็จเป็นการใช้กรรมเฉพาะจิตเฉพาะตนสองน,นัานไปไหนไม่ได้เลยขยับไม่ได้เลย ความเชื่อเนี่ยอันตรายนะเอไอไอความเชื่อเนี่ยความเชื่อกับความไม่เชื่อเนี่ยอันตรายทั้งคู่คเชื่อกับปฏิเสธแต่ถ้าเผลอไปปฏิเสธในสิ่งที่มีควรปฏิเสธจะซวยเลย <c oughs> ไม่รู้ว่า วนเวียนกันข้ามการข้ามกลับอะไรก็แล้วกันกว่าจะมาสรุปกันได้วนอยู่นั่นน่ะเพราะตัวปฏิเสธไอ้ตัวความเชื่อก็อันตรายเชื่อไปทั่วที่ทั่วแดนเกาะไปทั่วเลยยึดไปทั่วเลยแล้วทีนี้ก็ต้องเป็นวิบากวนเวียนเที่ยวเกาะที่ยึดแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเกาะไรสิ่งไรอย่างก็วนเวียนเกาะไปเรื่อยๆทุกทุกชาติไปอย่างเงี้ยลองลำบาก ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกัาความเชื่อหรือไม่เชื่อศรัทธาหรือไม่ศรัทธาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับศรัทธาไม่ศรัทธาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวไม่กช่ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองตังไม่เกี่ยวเองนั่นแหละมันจิงจะไม่มีมานะไม่มีมานะที่ผิอืมไม่มีมานะในตัวมันเองหนึ่งแล้วก็มันก็ไม่มีมานะเกี่ยวกับเรื่องใดอย่างมันจะไม่มีมานะเกี่ยวกับเรื่องความเห็นความหมายแบบนี้แบบนั้นแบบอะไรๆเรื่องความเชื่อ หรือความไม่เชื่อจะไม่มีมานะซ้อนทั้งหมดประการแรกมันจะไม่เป็นมานะในตัวมันเองถ้ามันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองนะถ้ามันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่แองเนี่ยมันจะหมดมานะในตัวมันเองมันจะไม่มีมานะในจิต จุดเริ่มต้นของตัวอันตรายที่สุดก็คือตัวเองนั่นแหละตัวมันเองนั่นแหละ,ะเริ่มต้นเลยหวงอันตรายมันวน,นไงมันจะพาวนไปเลยมันจะแตกกิ่งก้านสาขาในการที่จะหลงวนไปเรื่อยๆทุกเรื่องทุกราวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะวนไป ปางล่ามเลยกันว่าเนี่ยมันเป็นประตูสวรรค์ทิ่เทวดาบรรดาลขึ้นในช่องนั้นนะเว่าภาคทิพย์ไม่ว่าจิตวิญญาณไม่ว่ามนุษย์กับพากันแห่ไปโดยความเชื่อแต่แล้วพอไปถึงก็คาหน้าประตูแล้วไม่เห็นมันจะสวรรค์ก็ตรงไหนภาคทิพย์ก็ด่าอยู่นั่นน่ะด่าเทวดาด่ามันก็ทั้งแงเที่น้องเต้เพราะภาคทิพย์ไอพวต่ำๆมันก็ด้านด้นมาไง จากที่ต่างๆเพราะล่ำลืองแล้วมันก็เชื่อไว้อที่หน้าประตูวสวรรค์กันดานลุงพ่อกับไปก็ได้ไปนี่เหมือนก็ไปให้เขาลองทุกต้องไปยาเสืพหมดทั้งสวรรค์ทั้งไม่ใช่สวรรค์บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เขาบันดาลเพ้่ม แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ระบบประตูสวรรค์นี่แท้จริงก็คือก right huh? ารกระทำของตัวเองแหละจิตที่ดีกับสบสิ่งปาาที่ดีกับสบสิ่งพฤติกรรมที่มันดีกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเป็นประตูสวรรค์แต่ไม่ใช่ประตูนิพพานประตูนิพพานไม่มีนิพพานไม่มีประตูแล้วก็ไม่มีผู้เข้าประตู เพราะไงจิตด,ดีแต่ว่าจิตด,ดีแต่ว่าแต่ว่าอะไรรู้ไหมเขาว่า,าวเขาว่า,าว่าตามเขาเขาว่าเขา<อ>เชื่อตามเขาเขาว่าก็เชื่อตามเชื่อตามเขาว่าหัวก็เลยมีเขา <c oughs> ใครไหมเนี่ยใครล่า ทุกสิ่งทุกอย่างอาโอ้โหสีอโอ้โหสีจิตด,ดีทุกอย่างมันดีแต่ว่ามันดีก็เลยออกมาเป็นตัวสีขาวเพราะมันดีจิตด,ดีนิสัยก็ดีแต่ไอ้ตรงที่มันไปเชื่อง่ายเขาว่าอะไรก็เชื่อเขาว่าอะไรก็เชื่อเขาว่าอะไรก็เชื่อแล้วไม่เชื่อตัดไม่เชื่อไม่เชื่อธรรมดานะไปว่าต่อด้วยไงไปเล่าต่อไปขานต่อไปคนอื่นก็ เชื่อต่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็น,นี่เกิดมาเขาต้องแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วภาคที่ผ่านไปเขาจะรู้เองว่าเขาทำกรรมอะไรไม่ได้มาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้เขาจะรู้ที่เราพูดให้ฟังนี่เราพูดให้ข้าฟัางที่พิริมิรก็เหมือนกัน จิตวิญญาณที่อยู่ข้างในวิด่าณตัณห์ตัณห์หลอกคันอยู่เรื่องความเชื่อหนังความตายรอมันอยู่อย่างเดียวแค่กันรอมันอยู่นี่แหละมันไม่มช่มันไม่มได้มีอยู่แค่นี้มันหลายยุคหลายสมัยเชื่อกันว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีนะนี่ เหมือนอ่ะอยููุ่ยููุ่ยู่ยู่ยู่สุกสุยููุ่เขาบอกว่าพวกฝาโลยทั้งหลายมันขอไม่เห็นสีคือแสงสว่างเพรากเลยชีน,นู่นนั่นไม่เห็นสีเลยตลอด ก็แสดงว่ามเห็นสีสว่างก็แสดงว่าฟาโลไม่สว่างใน้นได้ค่านิยมแบบนี้。ความสว่างค้มันอยู่ที่ตัวของทุกคนเองที่ทำดีกับสังคมที่ให้กับคน。นั่นแหละคือความสว่างที่จะนำโดย。 指引自身的一个光。ตัวเองนั่นแหละที่มันตายแล้วมันเป็นไหนก็นไม่ได้มันหมกมุน่นชีวิตมันหมกมุน่นก่อนตายมันหมกมุน่นหมกมุนมมกม่นกับการเป็นอยู่กับการชีวิต,วตแล้วนี่ยังไม่ได้บอกอีกประเภทหนึ่งไอ้ที่มันไปเกิดเป็นเครนื่งคนครื่งสัตว์ของขเทวดาคุ้มไม่ใช่ไม่ใช่แค่งเงือกแค่บัญฉาคือเทวดาที่เครื่งคนเครื่งสัตว์ดีแต่หมกมุน่น แล้วหมอกมุ่นแต่ละเรื่องก็ต่างกันด้วยแต่ในที่ครึ่งคนครึ่งสัตว์ในภาคทิพย์น่ะที่มันมีอยู่มันไม่น้อยด้วยไม่ถึงก็ลองพรมต่างไม่ถึงก็ลองพรมเดียฉานเต็มตัวตัวไหนก็มันตัวหมอกมุ่นหมอกมุ่นตัวหลงหมอกมุ่นในการเป็นการอยู่ทุกอย่างเมื่อต่กั่ันใช้ฤทธิ์หมอกมุ่นในการใช้ฤทธิ์ คุณก็ไปลองครึ่งแทบครึ่งเดรัจฉานมองมุ่นในการบอกคลองมองมุ่นในการทํางานอย่างนี้เป็นต้นต่อให้คุณทํางานดีแต่คุณหมองมุ่นอย่างนี็จริงจังมองมุ่นและความมองมุ่นตรงนี้เป็นความหลงดีแบบหลงนึกออกไหมนนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นแทบส่วนหนึ่งก็เป็นเดรัจฉานมันจะมีอยู่เยอะแล้วนีสายดีจิตดีว่าแต่ว่า ตัวสนุกสนานเล่นเทิงบันเทิงร้องลำทำเพลงดีสีดีเป่าก็ไปลองไปครึ่งคอนครึ่งสัตว์มีปีกบางคอนก็อยากกินอะไรกินนอนอย่างกีนนั่นอีกพวกหนึ่งก็กะลาเวกอย่างที่ไปโปรดที่เวียดนามกะลาเวกคนก็อยากจะมีเสียงดังนกกะลาเวกเป็นเสียงที่แหลมเพราะกองวานก็ติด แล้วก็มาหาหลวงพ่อเนี่ยเขาไม่ได้เขาเขาก็ไม่ได้สนใจศาสนาหรอกเขาอยากมาชมบารมีแต่มึงรู้ไหมกูก็พูดไปฟังไปฟังมาเขาสลดลงสลดลงกับการเป็นอยู่ของตัวเองอายุมันมีจํากัดทุกอย่างตายไปแล้วจะไปไหนต่อหลวงพ่อก็ยกภูมิเทวดาให้ฟังเลยเทวดาสมัยเป็นคนมีโยมหนึ่งใครจะด่าก็ยิ้มใครจะว่าก็ยิ้มดีหมดเลย ไม่ตออไม่ตอบไ,ไม่เสียงนั้นนี่ก็ยิม้มจะไม่เกิดเป็นเทวดาไปอยู่ในภพมที่เลื่อนเริงบันเทิงก็มีแต่คอามเด็ดสีดีเปล่าต่อยู่ๆวันหนึ่งวุบงลงมาลงไปเกิดในท้องท้องหมาหมดบุญไอเทวดาเพื่อนกันก็สงสัยแล้วมันเป็นยังไงก็ถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่ากรรมมันเข้าคือกันให้ผลกรรมเนี่ยมันเข้าคือกันให้ผลกรรมดีกรรมไม่ดีอารอมณ์ดีอารอมณ์ไม่ดียิงอยู่เขาด่าเขาว่าคุณคุณไม่กอดคุณยิ้มให้เขานี่นั่นอารอมณ์ดีแต่มันมีอารอมณ์บางอย่างที่มันไม่ดีรู้ไหมอย่างห้เกิดเป็นหมาอารอมณ์ไหนอารอมณ์ห่วงอารอมณ์ห่วงคุณมีห่วงคุณมีห่วงมีห่วงมีรมห่วงอารมณ์ห่วงกับสิ่งใ,ใดๆมาก อารมณ์ดีมีมากอารมณ์ไม่ดีมีมีมากต่างกันแค่ไหนมันเข้าขีดก,น,มมกนให้ผลก่อนอารมณ์มากมันก็ให้ผลก่อนทั้งหมดอายุะกรรมจากอารมณ์น,มนั้นไปก็เป็นสวยกรรมอีกอารมณ์อย่<ช>ไปเกิดเป็นหมาลงท้องหมาเพื่อนตกใจเลยให้เพื่อนกูอยู่ดีสนุกในกันดีๆมันเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งเพื่อลงไปในท้องหมาเฉยเลยพ่อไปพอดีเลยวเดี บอกให้ฟังวิธีการมันก็คือเธอเธอที่อยู่สวรรค์เนี่ยเธออยา่ยินดีพอใจกับลมสนุกสนานเล่นๆที่เธอกาลังได้ผลอยู่นเวลานี้อยากเฉยๆก็มันไปนเรื่อยๆพอเราไม่เข้าไปสวยผลอารมณ์เหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยมันจะนอกเหนืออารมณ์สวรรค์ชั้นนี้ไปอีกไม่ใช่รอให้อารมณ์กรรมมันหมดเมื่อหมดบุญมันก็เปลี่ยนไปอยไม่ต้งองรอ ช่เฉยก็เป็นไปอารมณ์พวกนั้นพวกนี้อะไรอารมณ์ดีเขาสนุกสนานก็ใช้เฉยไปอยากเข้าไปเฉยด้วยมันเราจะยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นนี้ไปเรนะื่อยเพื่อนหนึ่งตัวไอ้เพื่อนหนึ่งโอ้ชอบดีไปนกลายเป็นหมาห่วงเนี่ยห่วงเนี่ยห่วงอะไรนะไม่เชื่อมหรอกปากกระจายมันคนเรื่องกันเลยนะ เอดังนั้นบางคนจิตใจดีงามหรือว่าแค่มันมีอารมณ์ห่วงไปเกิดเป็นหมากล้หมาตัวสีขาวทั้งตัวแค่ห่วงแต่วบางตัวสีขาวแต่ปากสีดำเลมาล้วเหอคะปากไม่ดี คืออะไรก็ดีๆแต่มันจะอดปากไม่ดีไม่เคยได้ <laughs>